สวัสดีครับสวัสดีนานาคนนะครับผมมื้อนี้มา ล้างล้างปืนครับผมเพราะว่าเฮาออกไม้ไปแล้วครับผมออกไม้ ไป ยิงหายิงนกหากับเขามาครับผมพอดีไปตั้งกล้องพร้อมครับ ยิงไปประมาณสิบกว่านัดนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวสิได้มาล้างปืนออกเนาะเพราะว่า ตัวนี้ หันเฮาบ่ทำความสะอาดเพราะว่าหันเฮาเอาไว้โดนเดี๋ยวสนิมมันจะขึ้นครับผม ต้องลงน้ำมันสโลมน้ำมันไว้ครับนั่นน่ะ เดี๋ยวมาล้างครับผมนี่นะครับใส่ใส่ตัวเก่าเนี่ยนะครับผมเป็น สายเอ็นครับผมประมาณเบอร์ร้อยครับเบอร์ร้อยอีครับผม แล้วก็ร้อยด้วย นี่ครับ ผ้าเนาะผ้าขาว มันจะได้เห็นง่ายว่าเขม่าออกหลายเอาออกหน่อยออกหลายเนาะตัวนี้ ก็มาล้างกันได้ครับผมตัวนี้ก็ ถอดแมกกาซีนออกเรียบร้อยครับผมเช็คความปลอดภัยเนาะตัวนี้ อันดับแรกก็นี่ครับสไลด์ลูกเลื่อนครับผมเบิ่งในรังเพลิงว่าบ่มีลูกกระสุนเนาะ ปลอดภัยครับผม ตัวนี้ ปลอดภัยเนาะเวลาเราทำความสะอาดเราต้องเช็คก่อนครับผม <coughs> ปลดลูกเลื่อนกับพังนี่คือเก่าครับนี่ครับ กดนี่ครับถอด ถอดลูกเลื่อนออกครับนั่นน่ะนี่ครับเขาจะเอาลูกเลื่อนมาทำความสะอาดครับผมหลังจากเขายิงไปแล้วเนาะนี่น้ำมันก็ยังเหลือคือเก่าจากรอบที่แล้วผมทำความสะอาดไปครับ เดี๋ยวเขาเช็คความปลอดภัยครับผมนี่ครับ คือ เบิ่งในรังเพลิงเดี๋ยวบ่มีครับ ปลอดภัยดีครับผม เพื่อเพื่อความมั่นใจเฮาไอ เอาสายนี่ครับผมสายนี่เนาะ ลอยเข้าไปเบิ่งเลยครับ ลอยเข้าไปลอยเข้าก่อนก่อนสิใส่น้ำมันเนาะ นี่ครับ สอดเข้าไปในหูนี่ครับตรงปลายนี่ครับ สอดตรงตรงปลายเนาะทำความสะอาดหลังจากเข้าไป อ่าล่อง ยิงหรือว่าไปหากับของมาแล้วเราก็ต้องล้างไว้ครับ เพราะว่าโดนที่เราสิได้จับอีกครับผม ก็บ่มีบ่ค่อยมีเวลาเนาะ นี่ครับ เช็คความปลอดภัยก่อนครับ นี่ครับไม่มีลูกกระสุนครับผม วันนี้ตอนนี้เขาก็ สอดกลับขึ้นครับผม สอดทั้งนี้ครับวันนี้ สอดให้ไล่ออกไปเนาะ ตอนนี้เราสอดไล่ออกไปเพื่อสีล่างครับผมมันก็สรุปน้ำมันครับ น้ำมันนั่นตัวนี้สีดูจักกันดีครับผมตอนเวลาเขาไปซื้อปืนเนาะกับทางร้านเขาจะแถมมาให้ครับผม นี่ครับ ร้านปืนย่านวังบูรพาครับผมนี่ครับ อ่าเขาจะแถมตัวน้ำยาตัวนี้มาให้แต่หากเราซื้อเอาเองนี่ จะเป็นตัวนี้ครับผม นี่จะเป็นตัวนี้ครับนี่ครับ นี่เนาะ ใส่ตัวนี้ล้างไปก่อนครับล้างลำกล้องไปก่อนให้มันสะอาดแล้วเราจะค่อยใส่น้ำมันตัวนี้ลงไปที่หลัง รักษา สนิมไว้ให้ขึ้นครับ เกี่ยวเกี่ยวปืนสิบ่ได้เสียหายครับผม คือบ่ไปบ่มา นี่มันจะออกมาแบบนี้ครับนะนะ จับนี่ครับจับดึงไปจะดึงเข้าไปเบิดครับผม เดี๋ยวสโลมน้ำมันก่อนนี่ครับ ใส่น้ำมันตัวนี้ครับผมฉีดเข้าไปครับ นี่ครับ ฉีดแล้วก็ดูดเลยครับมัน เพื่อจะล้างทำความสะอาดเนาะล้างลำกล้องครับเพราะว่าเขายิงไปแล้วเขม่าปืนก็จะ ติดอยู่ในลำนี่นะครับ ถ้าน้องว่าล้างเดี๋ยวเกิดสนิมมากอะ ซิด ซิดตนปืนครับซิดอายปืนครับผมนี่ครับ ออกมาเป็นแบบนี้ครับ แสดงว่าไอ้ลูกกระสุนนี่เขม่าว่าหลายครับปกติเรายิงมาสีดำครับผมตัวนี้เขม่าว่าหลายเนาะ เนี่ย นี่เป็นน้ำมันเลยครับ สโลมปืนได้ครับเงาตัวนี้ สโลมปืนสโลมกล้องได้นี่ ออกมาสีเงาแวววาวเลยครับ เป็นน้ำมันกันสนิมครับตัวนี้ สามารถฉีดได้ เพราะว่าเขายิงไปประมาณสิบกว่านัดนี่แหละครับผม แล้วเขาก็ต้องล้างครับมันมีหน่อยมีหลายเขาก็ต้องล้างสโลมน้ำมันไว้ครับ กะมื้อนี้ก็พอได้พอได้กับข้าวครับผมเอามาว่าสิลาบก็เปลี่ยนแผนเป็นไอ้ ผัดใส่หน่อไม้เนาะผัดใส่หน่อไม้ส้มครับเอาแซ่บแซ่บครับผม เมนูนี่แซ่บแซ่บกว่าลาบครับ นี่ครับ ฉีดเข้าไปครับ ฉีดแล้วก็ดึงครับผม นี่ครับ เนี่ยดึงออกมาเนี่ยครับ ปื๊ดนี่ซ้ำนี่ก็พอแล้วครับผมรู้สึกว่าโมโมมีข้าวเมาครับ เกลี้ยงดีครับ สามารถเอาน้ำมันนี่ลงปืนได้ต่อครับผมเพราะว่า กันสนิมตัวนี้รักษา รักษาสนิมรักษาพวกอันนี้ได้ บ่ให้เข้าสนิม เนี่ยแมกกาซีน ถึงน้ำมันแล้วก็สิเป็นแบบนี้ครับ แววเลย เป็นจุดสองสอง แอล อาร์ เนาะนี่ครับ โอเคครับนั่นน่ะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวฉีดฉีดล้างน้ำครับ ตัวนี้ เป็นอ่าเป็นเข็มแท่งชนวนเนาะ ตัวนี้เป็นลูกเลื่อนครับ เลื่อนเข็มแทงชนวน สโลมน้ำมันไว้ครับนี่ ผมมีอย่างไรครับผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม แล้วคลิปคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ